สวัสดีคุณ เอฟ ซี ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ อัปเดตนะคะป้าออนก็ได้มาถึงแล้ว
ปั้นงานอยู่
ปั้นงานอยู่
ปั้นงานก่อนจะไม่รับเลยก่อนจะเอากลับไป ปั้นงานเขาก็เพื่อน
ก็เมมเมมเมมไปเลยก็ได้ครับ
บอกว่าเอากลับ
อันนี้เลยสลายุ สลารอเรือสลาไอ้สอเสือรอเรือสลาสลา
ไหว้แล้วบ่ไหว้ขอพรมาหรอ
สวัสดีครับโอ้โหพ่อใหญ่ผมเจอตัวเป็นนี่ โอ้แฟนใครล้อเราดิ
<laughs> หล่อสู้คุณนาทีไม่ได้ดูสินะนะโอ้ค่ะ ไปทำอะไรมาไปอาบแดดที่ไหนมาเนี่ย
ไปขับรถมาถ่ายคลิปก็ดำ
โอ้
ช่วยงานกันหรอก สายแปดครับบอกสายแปดครับ ต้องครับเอานี่ย่าพาบอดี้ ย่าพาบอดีโอ้ย่าพามาให้ดี ย่า อ่า ต้องเรียนอะไรกัน ต้องเรียนอะไรกัน
อ๋อ
เมตรนะ
อะไรไม่รู้ ต้องไปดูในคลิปผม
เอาเดี๋ยวเอาครับเดี๋ยวดูให้ครับดูให้
ก็ต้องเข้าไปก็ต้องคงเข้าไปดูแลบอกขนาดนี้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ย่าพามาเดี๋ยวก็หลังไหลเข้ามาไม่ขาดสาย
ไปภาษาก็ได้เพราะว่าผมจะช้า ผมจะช้ากว่าต้องลงเร็วกว่า พี่ก็ถ่ายอยู่ไม่ใช่เหรอ
หนูตั้งแต่หนู
รับได้นะครับ
หนูเบิ้งหนูเบิ้งแม่ตลอด
สวยงามมากเลยนะคะคุณ เอฟ ซี
อันมาบ่ได้หยังเลยแม่ที่จริงตั้งใจอยู่มันมีลูกเขาก็ว่าได้ว่าเป็นนี่เนาะเขานึกว่ามันสิพาไปหาปูอยู่วัด อันลูกพาแม่ไปเนาะที่จริงตั้งใจไว้ว่าสิมาวันที่เก้า เพราะวันที่เก้าวันนี้ว่าหนูไปงานมานี่เขาเจ้าก็เอาการมาส่งมา
เอฟ ซี นะคะ วันนี้ทั้งวันเลย มากันเยอะนะคะ นี่ก็ จะห้าโมงแล้วสี่โมงกว่านะคะคุณ เอฟ ซี
งานบวงสรวงปู่ปฏิทิน ก็สิบ่ได้มาบัดนี้
ตอนตอนเขาว่า
เออ
ใช้เวลาเกือบสองเดือน
มัน ต่างนั่นเนาะคือว่าช่วงนี้มันช่วงปีใหม่เนาะ
แม่นอยู่
มันหลายทางยาก ว่านกับบุญบุญ
เพราะว่าช่างสไลด์ก็ที่ทีมงานอยู่แค่สามคน
หาบุญมีก็ยังสิได้มาเนาะ
ถ้าเป็นงานใหญ่จริงๆเขาอาจจะหาทีมงาน เข้ามาเสริม ซึ่งเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์ปื้ออาจารย์ปื้อท่านท่านทำงานใหญ่
เอาบ่เห็น
อาจารย์ปื้อท่านเล่นงานก็มีมีส่วนส่วนที่ไปสร้าง ก็อยู่ในทีมงานของอาจารย์ปื้อ ศรีสะเกษก็ไปสร้างมาเยอะ เจ็บไหมครับ
แม่ก็ไม่ต้อง
เจ็บเจ็บไหมเหมือนกันนะครับ
ว่าแรงไหม
เจ็บแบบนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ
ว่าแรงก็กินน้ำ
ที่พ่อที่พ่อรับโชค
แม่นลูกคนลูกคน
ยังอยู่ไหมพี่อะพี่
ดังบ่ดังนะบอก
หายหมดแล้วนี่
ตัวบนังตาย
หายหมดแล้วพี่ หายหมดแล้ว
โอ้ยปกคอนี่โอ้นี่เนาะ
บ่ต้นคอกยังต้นเก่าต้นแก่เพิ่นนั่นล่ะเออ
ต้นคอมันโอ้เลย
แม่น
สลายุทธโอเคครับสลายุทธทีมงาน
อำเภอบ้านม่วง
แม่นบ่ อืม
มิถุนาเหรอ
ไม่ใช่งั้นมันจึงไม่ได้ที่ดินดี
หนึ่ง
ว่าตะกี้ว่าที่โรงพยาบาล โรงพยาบาลเขาบอกมี
บ้านนั้นบ้านนั้นก่อน
ตะกี้ที่โรงพยาบาลขีดสปค ขีดสปคมันลงบ่ได้นะตะกี้รู้ที่ลงเพื่อน
มันลงมาได้
ขีดสปคมันลงบ่ได้
โอ้มันตั้งมันหลายล้าน
เราทำ
ไอ้เรื่องนั้น
เมื่อแล้ว หรือว่านั่งอยู่พุ่นบ่ยังนั่งอยู่บ่
ชิเมื่อเมื่อ
แล้วว่าเราสิเมื่อแล้วเราเว้า
ชิเมื่อไป
อีโพเราบอกว่าสุเฒ่ามาแหละอีโพก็สิเมื่อแล้วว่าเออ เออพัดกันแล้วว่าอืม
หันล่ะหันล่ะปูบอกนะ
คือนั่งอยู่พุ่นหมู่กัน
แม่นนั่งอยู่พุ่นล่ะ แต่ว่าหันขอย่านละเมื่อแล้ว เป็นจังไดอีพอมาเที่ยว ที่จำปาดงเป็นจังได
มีแป้ง
คักบ่ม่วนบ่
ภูมิใจรู้สึกดีใจหมด
ภูมิใจ จ้า
มาเห็นลูกเห็นหลานเขาเห็นอย่างนี้โอ้ภูมิใจ
อ่า
เขาทำได้ดี
น่ะ
แค่นั้นละ
เป็นบุญเนาะเป็นบุญเนาะบุญแบบว่าให้ลูกให้หล้านเล่นหลอดเฮาไว้ถ้า
ต่อไปก็ร่ำรวยร่ำรวย
จ้า
ได้พัฒนาขึ้นไปเรื่อย
จ้า
โอ้ที่นี่นักท่องเที่ยวมาหลายๆมาชม
จ้า
รับรองว่ามาคัก
กิจการ
จ้า
ๆที่นี่มาแต่เขต
อัน ลุงอันเจ้าอัน มารอบใดแล้วนี่เจ้านั่น
รอบแรกนี่เลย
รอบแรกบ่
อืม
เอาอีเบะไม่ยาผ้าแล้วคือว่าจะมาหลายรอบแล้ว
หมู่แล้วว่าสิมาบ่ได้มา
มันจะมาอะไรวะ
โอ
เพราะว่ามัน้ยากนี่ยากนิดหน่อย
เออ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 
เลี้ยงหลาน
คันมาแล้วคือเฮาเมื่อยามมื้อแลงบัด
เลี้ยงหลานเลี้ยงหลาน
เออเออ
เด็กน้อยเพิ่นโรงเรียน
เออ มื้อนี้ได้โอกาสแมันบ่พ่อแม่คะเจ้ามาบ่ลูกหลานมานำกันเบิดเลยเออ
มาเบิด มาเบิดเลย
บอกว่ามื้อนี้ข้อยสิพามาทัวร์นะจำปาดงว่าผู้ใดสิมาก็มานำกันอืม
ได้โอกาสมา มาท่องเที่ยว
จำปาดง
จำปาดง
จะประดงบ่นี่
ออก
แม่นจ้ะ
ออกจากนี้ไปหาบ้านหยังบัดนี้
บ้านนี่บ่บ้านห้วยน้ำเที่ยงลุง
คุณน้ำเที่ยง
แม่น บ้านห้วยน้ำเที่ยง
อำเภอบ้านม่วง
เขตบ้านม่วงเลย
เขตบ้านม่วงบ่ลุงคำว่า
ไปปูวัดวันมืดทั้งสำเภา
ก็ต้อง
ขอพรบ่แล้วแม่นบ่คุณลุง
ฮะ
ขอพรองค์ปู่บ่แล้วแม่นบ่เออ
เออขอเพิ่นแล้วเพิ่นสิให้เบิดละ
เออ
เนี่ยแต่มันดีโชคลาภ
เออ
หรือ
เอออยู่ดีมีแฮงเนาะเออ
อยู่ดีมีแห้งนี่ล่ะ
เออ อยู่ดีมีแฮง
ไม่ให้เจ็บไม่ให้จนนี่แหละ
จ้า ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน ขอพรนะคะขอพรจากองค์ปู่ ให้อยู่ดีมีแฮง
โอ้
ให้องค์ปู่รักทรงรักษานะคะไปไหนมาไหนก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะ
ห้องน้ำอยู่ข้างใน ที่เข้าห้องน้ำนี่
ฮะอ๋อลุงอยากเข้าห้องน้ำบ่โอเคลุงเดี๋ยวค่อยจะบอก
ได้ยินแต่ข่าวได้ยินแต่ข่าว
กับผู้ใดก็ว่าแต่
จะให้ได้ไม่ไล่ก็มันนี่นะ
ค่ะ
ไอ้ทุน
ติบเขาไม่ไล่อันก็เจ้าอันเอาตอกมาให้เพิ่นแม่นบ่แม่
อะไรความความจัก
อยู่บ้าน อันอยู่บ้านกกอกอันบ่เพิ่นเอามาให้เออ
อันนี้แม่ยาอาชี
อ๋อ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 
เรายังว่าให้เห็นมันปีกว่าแต่มันแห้งเบิดเพื่อสิฮอด
ฟังเดือนเดือนแล้วก็อันโทรอันสั่งอันสูตรน้ำยาสิไปใส่อยู่
บ่
จ้า
เออ
แล้วเพิ่นก็ส่งไปให้ ส่งไปให้ แนวบัดเล่นนั่นบ่บ่เล่นบ่เล่นเฟซเล่น
ไปแล้วแม่ลุงเจ้าจะไปเข้าห้องน้ำมัน
เฮาเฒ่า
พรก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะสวัสดีค่ะ
ไปวัดไปว่า